ทุกคนมาดูข้อ1ครับ ข้อ1นี้อุดอุดก่อน ดูก่อนลูกนะดูไปก่อนเรื่อยๆถ้าข้อไหนมีค่าขนมอาหมงจะบอกนะครับ ข้อ1นี่อูดมากลูก คิดว่าที่โรงเรียนอาจจะมีลูกนะครับแต่ข้ออูดอย่างนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตลูกนะ เป็นข้อสอบโอเน็ตของพี่ม.6 เข้ามหาลัยนะครับข้อ1ไม่มีอะไร นะครับ ข้อ1ไม่มีอะไรออเรนจ์ นะครับออเรนจ์หนุ่มน้อยจากโคราชนะลูกนะครับ เขาถามว่า A intersect B เท่ากับ1 3แล้ว B คือเซตในข้อใดอ๋อทีมงานผมพิมพ์ผิดด้วยครับ ถึงจะพิมพ์ผิดเราก็ต้องรู้ลูกนะ B คือเซตในข้อใดครับ อ่ะ ข้อนี้อุดอุดอย่าร้องไห้หาว่าข้อสอบแข่งขันจะมีแต่มันก็คือโอเน็ตลูกนะครับ ข้อนี้ง่าย ง่ายถึงง่ายมากๆลูกนะครับไม่มีอะไรจริงๆครับพี่น้องครับ สร้างมาลูกนะครับ แผนภาพแวนออเลอร์สร้างมาก่อนลูกนะครับว่ามันเป็นอันอย่างมั่งลูกนะ แวนหลุดอีกแล้ว ทุกคนดูลูกเนาะ อาหมงสร้างเซต A กับเซต B ขึ้นมานะลูกนะ อันนี้คือเจ้า A อันนี้คือเจ้า B boy อาหมงครับที่มันใช้ร่วมกันอ่ะมันมี1 3เห็นไหมครับ A กับ B ใช้ร่วมกันคือ1 3ข้อนี้อุดอุดลูกนะคิม A กับ B ใช้กันคือ1แล้วก็3ลูกนะครับ1 3ยังง่ายอยู่ลูกเนาะ1 3นะครับเพื่อประกอบความเข้าใจก่อนลูกนะค่อยไปทำข้อสอบปานกลางถึงยากถึงโคตรยาก1 3ลูกนะครับดังนั้น A มันมี1 2 3 6 A มันมี1 2 3 6เอาหมงดู A ก่อนลูกนะครับ เอาหมงดูเจ้า A ก่อน นะครับ A มันมี1 2 3 6 1 2 3 6มันไปแล้ว1แล้วก็3มันจึงเหลือแล้วลูก2แล้วก็อะไรครับ6เห็นไหมครับ A มันจึงเหลือ2 6นะครับ พอเสร็จปั๊บ A กับ B มันรวมกัน A B รวมกันมี1 2 3 4 6 8 1 2 3 4 6 8แต่มันเป็น A ไปแล้วเห็นไหมครับ1 3 2 6มันเป็น A ไปแล้ว1 3 2 6ดูนะพี่น้องครับ ตรงนี้ลูก1 2 3 6 1 2 3แล้วก็6มันเป็น A โดยมีตัวใช้ร่วม2ตัวคือ1กับ3เห็นไหมครับใช้ร่วมกันคือ1แล้วก็3ใช้ร่วมตรงนี้ลูกตรงกลางเห็นไหมครับ ดังนั้น B ของอหมงมันจึงเหลืออะไรครับ4กับ8เห็นไหมครับ B มันจึงเหลือ2ตัวเห็นไหมลูก ดูนะครับ B อหมงตรงนี้มันจึงเหลือ2ตัว คือ4แล้วก็8 4 กับ 8 ตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของเจ้า B boy คือ 4 แล้วก็อะไรลูก 8 จบแล้วครับพี่น้องครับ ข้อนี้ดังนั้นเซต B คืออะไรครับ 1 3 4 8 เซต B ก็มี 1 3 4 8 เห็นไหมครับ มองปั๊บข้อนี้ง่ายๆลูกนะเบสิกก่อน ดังนั้นเซต B มันมีอะไรบ้างว่าหมงก็คือมี 1 3 4 แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ 8 ครับ มันจึงตอบข้อไหนครับ ข้อ 1 ครับ อ่ะ ลอกครับ เบเบก่อนลูกนะครับ เบ basic ก่อนนะลูกนะ ข้อ 1 นี่ผ่านนะฮะบินนะลูกนะ จีน่านะครับ เอาเล้งผ่านลูก เอาเล้งผ่านไหมลูก
ผ่านเลยครับ
โอเค อยากบอกทุกคนลูกนะ ว่าออเรนนี่คือน้องป.5 นะครับ อยู่โคราชนะครับลูกนะ แต่น้องเก่งใช้ได้ครับนะครับเนาะออเรนคือป.5 แล้วมีเด็กประถมความแจมด้วยวันนี้คนหนึ่งลูกนะครับ ขอย้ำว่าคือคนหนึ่งลูกนะครับ มะปรางยังอยู่ใช่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ทำข้อหมงจะมีข้อค่าขนมลูกนะมะปราง คุณด้วยนะครับ บังคับเลยลูกนะครับ โมโนด้วย โอเค ลูกข้อหนึ่งผ่านครับ มาดูข้อ2ลูก มาดูข้อ2ข้อ2นี่ก็ยังชิวๆอยู่ฟังนะครับ 4-5 ข้อแรกจะชิวๆนะครับ จะไม่ยากนะครับ เอาละเทนเข้ามาแล้วครับ เทนม.2 จากบดินเดชานะครับนะ โอเคลูก เทนสวัสดีครับเทน
สวัสดีครับ
มาลูกมา เดี๋ยวเอาหมงมาถึงข้อ2แล้วนะครับ ข้อ1เพิ่งผ่านไปลูกข้อ1ชิวๆเบเบไม่มีอะไรลูกนะครับ นี่เป็นข้อสอบโอเน็ตลูกนะ
อ่า
เป็นข้อสอบโอเน็ตนะครับ พี่หมกเข้ามหาลัย โอเคลูก มาดูข้อ2ครับ ข้อ2ก็ยังเป็นโอเน็ตอยู่นะครับ เอาหมงเลือกข้อสอบที่สร้างพื้นฐานก่อนลูก ก่อนจะทำข้อยาก เราต้องได้ข้อง่ายกับข้อปานกลางก่อนลูกนะครับ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ก่อนที่เราจะสู้สังเวียนที่มีคู่ต่อสู้เขี้ยวลูก เราคงไม่ไปแข่งกับลิเวอร์พูลแมนยูหรือลิเวอร์พูลหรือบาร์เซโลนาก่อน เราคงแข่งกับเซาท์แฮมป์ตันสวอนซีก่อนลูกเนาะ ให้กำลังใจตัวเองก่อนลูกนะครับ มาลูกมาข้อ2ครับ ข้อ2อาหมงขอสอน2วิธีลูกนะครับ ขอสอน2วิธีลูก วิธีแรก สูตรครับ วิธีแรกคือสูตรนะ วิธีแรกมันคือสูตรวะหมง รู้นะ วิธีแรกคือสูตร สูตรยังไงหมงเขาบอกว่าข้อนี้เขาให้มาครบครับ วานิลาและก็รสส้มเด็กอนุบาล 40 คน 40 คนก็คือ universe ลูก 40 คนตรงนี้มันคือ universe ลูกนะ มันคือ universe นะครับ ทั้งหมดอยู่ 40 คนลูกนะ 25 คนชอบวานิลา 10 คนชอบส้ม 8 คนไม่ชอบทั้งสองอย่างเลย อีก 8 คนนี้ไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลย แล้วเขาถามว่า เขาชอบวานิลาและส้มเท่าไหร่ หรือคือ union และคือ intersect นะครับ หรือคือ union ลูกและมันคือ intersect นะครับนะ ดังนั้นอาหมงก็ตั้งมาลูกนะครับ ตั้งมาอย่างนี้ ถ้าหมงใช้สูตรดูนะครับ ใช้สูตร N A union B เห็นไหมครับ มันก็คือ NA บวก NB แล้วก็ลบด้วย N A intersection เลยครับลูก B boy สูตรนี้ได้ใช้บ่อย ไม่ว่าจะเรื่องเซตหรือว่าเรื่องอื่นนะครับ ได้ใช้นะครับ การหาสี่เหลี่ยมมุมฉากอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังต้องได้ใช้ลูกนะครับข้อนี้นะ เรื่องนี้ครับจีน่า พอเสร็จปั๊บลูกปะนะ พอเสร็จปั๊บอย่างนี้ลูกหมงครับแล้ว NA มีมันเท่าไหร่ว่าหมง ดูลูกนะ ตรงนี้ ก็คือทั้งหมดอยู่40 คน 40 คน เราลบกี่คนครับ 8 คนออกอาหมงครับทำไมลบออกเพราะว่า 8 คนเนี้ยมันไม่ชอบโซยเลยลูก ไม่ว่าจะเป็นรสวานิลาหรือรสส้มมันไม่เอาเลยครับไปกินส้มตำใช่ไหมลูก โอเคลูกเนาะไปกินส้มตำพอมันไปกินส้มตำปั๊บเราก็ว่ากันมาลูกนะครับ เราก็ว่ามาว่า EA คือวานิลากี่คนลูกวานิลามันกี่คน25วานิลา25ใช่ไหมลูก ส้ม10คน เห็นไหมครับ ชอบทั้งสองอย่าง ก็คือลบเลยครับลบ x ชอบทั้งสองอย่างคือลบ x ลูกนะครับเนาะนี่คือ x n A intersect B ชอบทั้งสองอย่างที่เขาถามหานะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหาลูกนะว่ามันชอบรสวานิลาและชอบส้มกี่คนวะประมาณลูกนะครับ ตรงนี้ก็คือ32เท่ากับ35ลบ x ทวนลูกนะ ดังนั้นย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปลูก x ก็มีค่าเป็น35ลบ32มันจึงได้กี่คนลูก3คนครับ ชอบทั้งสองอย่าง3คนพี่น้องครับตรงนี้
ถ้าบอกค่ะ25หรือเปล่าคะอ๋อถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วใช่ไหมลูก25บวก3โอเคลูก
ถูกแล้วค่ะ
โอเคแว่นใช่ไหมลูกแว่นเปล่า
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากแว่นมีอะไรบอกลูกนะเพราะว่าผมอาจจะเบลอๆลูกนะครับช่วงนี้ ดูบอลนอนดึกครับ อันนี้คือทำวิธีธรรมดาฟลูกนะคือใช้สูตรตอบ3คนลูก แต่ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ลูกนะถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ลูกเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้อาหมงครับถ้าหนูไม่ชอบผมไม่ชอบผมต้องทำยังไงนะครับ ก็คือใช้แผนภาพช่วยลูกพอนะครับอาหมงจะพยายาม สอน2อย่างลูกนะครับ ลูกนะ ดังนั้น แป๊บหนึ่งลูก เราก็ใช้แผนภาพไวโนเลอร์มาใช้แผนภาพไวโนเลอร์มาทุกคนดูลูกนะดูนะครับเพราะว่าข้อต่อไปมันจะมีโจทย์อมงให้ค่าขนมมีครับวันนี้ครับสัก 40-60 บาท จะให้คนโชว์ขึ้นจอให้ดูลูกนะโอเค มาลูกมา ดูตัวนี้ครับพี่น้องครับ ยังไม่บอกนะมะปรางไอ้หมูยังไม่บอกลูกนะมะปรางอย่าลืมทำโจทย์ลูกนะตอนบ่ายเรามีตั้ง62ข้อลูกฟิสิกส์ครับ มะปรางนี่นะหมงไหมลูก
ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวหมงจะสอนเวกเตอร์กับอะไรนะว่ามะปรางให้มะปรางต่างหากลูกเวกเตอร์กับอะไรลูก เรื่อง อยู่ม.4 ไปเรียนเวกเตอร์แล้วลูกกับเรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่งลูกถ้าจำไม่ผิดลูก
กับจำนวนจริงค่ะ
จำนวนจริงโอเคเดี๋ยวมงสอนให้ลูกจะสอนเวกเตอร์ลูกให้นะเดี๋ยวมงนับไปลูกนะต่างหากลูกนะครับนะโอเคลูกมา สาวน้อยจากจุฬาภรณ์ที่ไหนวะมะปราง ตรังใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคม.4 จุฬาภรณ์ตรังลูกนะครับมะปราง เห็นเอามองเห็นมะปรางถืออะไรนะลูกอะไรนะที่เป็นกีฬาสีด้วยอ่ะ ทำไมลูกดัมเมเยอร์หรือเป็นอะไรลูกหรือเป็นลีดลูกหรือเป็นอะไร เห็นอยู่ลูก
อืม ไม่ค่ะไม่
เอามองเห็นลูกแอบเห็นอยู่นะคุณแม่ส่งให้ดูอยู่ครับสวยลูกสวยสวยสวย อ่ะลูกมา เอ๊ต้นกล้าไปไหนวะเนี่ยยังไม่เข้ามาลูก อ่ะ ทุกคนดูลูกนะดูให้หมองน้อยนึง ตรงนี้มันก็จะง่ายขึ้นมาตั้งใจฟังลูกนะ ถ้าใช้แผน ด้านซ้ายใช้สูตรด้านขวามันจะใช้แผนภาพอ่ะหมองครับอันไหนดีวันครับ บอกไม่ได้ลูกมันแล้วแต่แนวโจทย์นะครับแต่เราต้องเป็นทั้งสองอย่างจึงจะเก่งโดยสมบูรณ์นะครับ อ่ะ เอาหมองครับฝั่งนี้ฝั่งตรงนี้ลูกฝั่งด้านซ้ายมันก็คือทับวานิลาลูก ตรงนี้หมมันคือวานิลาลูกเนาะตรงนี้มันคือวานิลา วานิลามี25คน นะครับ ส้มมันมี10คน ส้มมี10คนนอกวงเท่าไหร่ว่าหมงนอกวงคือ8ครับ นอกวงคือไม่ชอบเลยไม่ชอบทั้งวานิลาไม่ชอบส้มกูไม่เอามึงนะประมาณนั้นลูกนะครับไม่เอานะครับแล้ว universe ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก40คนครับ universe มีค่าเป็น40คนนะครับ อ่ะ เขาถามตรงกลางว่าเท่าไหร่ดูนะครับ เขาถามตรงกลางนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อาหมงก็ตั้งมาลูกนะตรงกลางตรงนี้อาหมงให้เป็น x แล้วกันครับ ตรง x ชอบทั้งสองอย่างคือ x วานิลาอย่างเดียวก็คือ25ลบ x เห็นไหมครับ25ลบ x ส้มอย่างเดียวก็คือ10ลบ x นะครับ นี่คือแผนภาพลูกพอได้อย่างนี้ปั๊บเราก็ใส่มา ว่า ภายในสี่เหลี่ยมหรือ universe หรือสี่เหลี่ยมเราตรงนี้ก็คือ40ตรงนี้ เกิดจากอะไรครับ25ลบ x บวกกับ x บวกกับ10ลบ x บวกกับอะไรครับ8ภายในกรอบสี่เหลี่ยมก็คืออะไรครับ universe เท่ากับ40นะครับ ตัดทอนมาพี่น้องครับ ตัดทอนมันมาลูก x กับ x ชุบพึ่มชุบพึ่มง่ายเลยครับ x กับ x ชุบพึ่มชุบพึ่มนะครับ มะปรางถ้ารีบลุกไปดูไปทำข้อสุดท้ายลูกนะไปทำข้อสุดท้ายเดี๋ยวมีค่าขนมให้บอกทุกคนเลยครับนะครับ ถ้าใคร เข้าใจตรงนี้แล้วทำข้อสุดท้ายเลยลูกนะ ตรงนี้ปั๊บก็คือ40เท่ากับ25เป็น35 35บวก8มีค่าเป็น43 43ลบ x เห็นไหมลูกย้ายไปย้ายมาดังนั้น x ของอมงก็คือ43ลบด้วย40เห็นไหมลูก43ลบ40มันก็เหลือกี่คนอมงครับ3คนเหมือนกันครับ อันนี้ยังชิวๆอยู่นะพี่น้องครับ อ่ะ ลอกให้หมงครับ2ข้อผ่านไปยังเป็นเบสิกอยู่ลูกนะเป็นเบโจทย์เบสิกสร้างความ พื้นฐานให้หน่อยหนึ่งนะครับยังไม่ยากยังเป็น2วงอยู่นะครับขอย้ำว่ายังเป็น2วงอยู่นะครับ ข้อ2ผ่านลูกนะ ข้อ1ข้อ2ผ่านไปเลยครับ orange โอเคไหมลูก orange โอเคไหม
โอเคครับ
ครับฮิวเบอร์หมงเป็นไงมั่งลูก เข้าใจลูกเนาะ ฮิวเบอร์ได้ยินนะหมงไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคฮิวเบอร์นี่ม.1ลูกนะวันนี้มีม.1มาแจมด้วยลูกม.1ฮิวเบอร์กับฮาบินใช่ไหมลูกม.1ใช่ไหมลูก
ริเวอร์กับฮาร์เบอร์ครับ
โอเคลูกฮิวเบอร์กับฮาเบอร์ลูกนะม.1ลูกนะคู่แฝดนะครับ นวมินทร์ ราชูทิศ ไม่ใช่นี่ครับระยองวิทยาคมระยองวิทยาคมครับโอเคมาลูกมา ทุกคนเห็นมาครับยัง basic อยู่มาดูข้อ3ครับข้อ3ก็ยังเป็นเบเบอีกขอข้อ3เป็นเบอีกข้อหนึ่งข้อ4จะเริ่มยากนะครับ ข้อ4จะเริ่มยาก ข้อ3จะเป็นจบโจทย์ที่ง่าย ข้อสุดท้ายเบเบลูกนะข้อ3ยังเป็นโอเน็ตของพี่ม.6เข้ามหาลัยนะครับ ดังนั้นอาหมงก็จะสอน2วิธีเหมือนเดิมลูกนะสอนให้2วิธีเหมือนเดิม1ก็คือสูตร2ก็คือแผนภาพลูกนะครับ ตรงนี้ ข้อนี้จะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะง่ายอยู่ลูกนะ อ่ะอาหมงครับ จากสำรวจผู้ใช้บริการโรงพยาบาล70 คนเพราะว่าโรงพยาบาล A 40 A และ B อยู่ 15 ไม่ใช้ทั้ง A และ B เลยคือ 10 คนเขาถามว่ามีคนใช้บริการโรงพยาบาล B อยู่มีอยู่กี่คนว่าหมงนะครับ ขอโจทย์เบสิกก่อนลูกนะ ตรงนี้ปั๊บ นั่งตามมาลูกนะครับทำมาก็คือ N เห็นไหมลูก N A union B เท่ากับ NA บวก NB ลบด้วย N เลยลูก A intersect B เห็นไหมครับ ตรงนี้ NA หมงครับ อันนี้คือสูตรอมตะนิรันดร์การงานสร้างลูกหนูได้ใช้บ่อยนะครับ มันจะเป็นมั่วเข้าแทบทุกเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลำดับอนุกรม หรือเรียงสับเปลี่ยนความที่จะเป็นอย่างเช่น มีสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดกี่รูปอย่างเห็นไหมครับ ที่ผมเคยสอนลูกนะ แล้วก็ในเรื่อง ลำดับเลขคณิต3หารลงแต่4หารไม่ลงมีอยู่จำนวนอย่างนี้ครับจะเป็นอย่างนั้นลูกนะครับ ได้ใช้ลูกนะครับ สูตรตรงนี้ลูกนะครับ ทั้งหมดอยู่70คนหมุงตั้งมาลูก ทั้งหมดมีอยู่70คน นะครับ Universe คือ70แต่มันไม่ใช้นะครับ มันไม่ใช้ที่ไหนเลยครับ อยู่15คน15เป็นไหนหมงครับนี่ไงลูก ไม่ใช้โรงพยาบาล A โรงพยาบาล B ครับ ไม่ใช้เลยครับ ไปใช้ที่อื่นนะครับ A มันมีกี่คนนะหมงครับ A มันมี40
ไม่ใช้เป็น10หรือเปล่าคะครูหมง
ขอบคุณมากลูก โมโนป่ะลูก หรือใครลูก
ค่ะ
ขอบคุณครับโมโนหมงดูบอลนอนดึกลูก15หมงมาจากไหนวะลูกขอบคุณครับลูก10คน A มันมี40นะครับ A มี40เฮ้ย15ถูกแล้วลูก อ๋อโอเค10 10 10ครับ10ครับถูกต้องตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้อ๋อย B ต้องการหาลูก โรงพยาบาล B ต้องการหา ใช้ทั้ง2อย่างอยู่15ถูกต้องแล้วครับตอนนี้คือ15เห็นไหมครับใช้ A และ B อยู่ทั้งหมด15คน ครับ15คนดูนะลูกนะพอเสร็จปั๊บไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็คือ60เอาหมงครับทำไมลบ10ออกเพราะ10คนคือไม่ใช้ทั้งสองโรงพยาบาลเลยลูกเนาะ40ลบ15ก็เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ25 25บวก NB boy เห็นไหมครับ ดังนั้นลูก NB boy โรงพยาบาล B อะหมงตรงนี้ก็มีค่าเป็น60ลบด้วยเลยครับ25ซึ่งออกมาก็จะมีค่าเป็น35คนเห็นไหมครับ ใช้โรงพยาบาล B boy อย่างเดียวทั้งหมดอยู่35คน นะครับ นี่คือใช้สูตร นี่คือใช้สูตรลูกนะครับ ทั้งหมดอยู่35คน อาหมงครับถ้าเราใช้แผนภาพแวนไวเลอร์ล่ะฟังลูกนะข้อ3ตั้งใจฟังดีเพราะว่าตอน3วงพวกหนูต้องใช้แบบนี้เจอข้อสอบที่มันซับซ้อนที่มันไม่ให้ครบมาเราต้องใช้มันแบบนี้พี่น้องครับ ดูนะ ยังไงว่าหมง ดูลูกนะ ตรงนี้ครับ ถ้าหมงใช้แผนภาพแวนไวเลอร์มาลูกดูนะครับหมงน้อยหนึ่งตรงนี้ครับ มันมี2วง A แล้วก็ B ข้อนี้ Universe หมง Universe หมงก็มี70คนแต่อยู่นอกวง10คนเห็นไหมครับ อันนี้คือเจ้า A อันนี้คือเจ้า B boy เจ้า A มี70เห็นไหมครับ เจ้า B มันถามว่าเท่ากับเท่าไหร่วะ เขาถามอย่างนี้แต่ว่าใช้ทั้งสองอย่างอยู่กี่คนลูก ใช้ทั้งสองอยู่15คน15มันอยู่ตรงกลางตรงนี้พี่น้องครับ นี่คือ15พอนะครับพอตรงนี้เป็น15ปั๊บ อาหมงก็ลบออกเห็นไหมครับตรงนี้ลบออกมา A อย่างเดียวคือ70ลบ15 70ลบ15เป็นเท่าไหร่ครับลูก70ลบ15เป็นเท่าไหร่ครับ
A เป็น 40หรือเปล่าคะ
ฮะ
A เป็น40หรือเปล่าคะ
ว่า เกิดอะไรขึ้นกับหมงวะลูกวันนี้เกิดอะไรขึ้นวะ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสวรรค์A มีค่าเป็น40ขอบคุณมาก ใครเนาะบอกหมงมาลูก ออเรนจ์หรือใครลูกหรือฮิเวอร์ลูก พอตรงนี้ลูกก็มีค่าเป็น25เห็นไหมครับตรงนี้เป็น25 A อย่างเดียว25 B อย่างเดียวเราไม่รู้ นะครับ ฟัง ตั้งมาลูกเขาถามหา B อย่างเดียว เราไม่รู้ใช่หรือไม่ลูกเขาถามหา B อย่างเดียวตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งมาพี่น้องครับดูลูกนะ หา B อย่างเดียว เท่าไหร่ลูก ดูนะครับ เอาหมงตั้งวงมาอย่างนี้ ดูให้หมงน้อยหนึ่งนะครับเอาหมงขอเขียวแล้วกันลูก ตั้งวงมาอันนี้คือ A อันนี้ B เขาถาม EB เราก็ลบออกเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาถามว่า B เท่ากับเท่าไหร่ อาหมงกำลังสื่อว่าดูนะพี่น้องครับ อีตรงนี้ A อย่างเดียวคือ25 B อย่างเดียวคือ x เห็นไหมลูก จบแล้วครับลูกทุกคนจบแล้วครับจบแล้วลูกนะตรงนี้เราถามว่า b เท่ากับเท่าไหร่วะลูก2วงรวมกันเท่าไหร่ครับ2วงรวมกันมีค่าเป็น60ใช่หรือไม่ลูกเพราะว่าอะไรครับอาหมงครับเพราะว่าอยู่นอกวงมันคือ10ทั้งหมด70เห็นไหมลูก แสดงว่า2วงรวมกัน A กับ B ต้องมีค่าเป็น60อาหมงก็ตั้งมา ว่า x บวก25เท่ากับ60ดังนั้น x ก็จะมีค่าเป็น60ลบ25ก็มีค่าเป็น35เหมือนกันอ่ะลอกให้หมงครับ โจทย์ง่ายผ่านไปแล้วลูกนะครับ โจทย์ง่ายมันผ่านไปแล้ว1ถึง3จะเป็นโจทย์ที่มันเบเบหน่อยนะลูกนะไม่ค่อยยากลูกนะครับจะใช้สูตรด้านซ้ายหรือใช้แผนภาพแวนเลอร์ด้านขวาก็ได้เขาถามหา B ครับก็คือวง B วง B แล้วบวก A อย่างเดียวตัวนั้นก็เป็น A union B นะครับ2วงรวมกันมีค่าเป็น60เพราะนอกวงมันคือ10ลูกนะครับ โอเคไหมฮิวเบอร์โอเคไหมลูก โอเคลูกนะ